ครับสวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูธรสองวิถีภูไทย และพาพี่น้องไป เที่ยวไปชมไปเบิ่งถ้ำผาด่างนะครับหรือภูผาด่างนะครับ มาตอนนี้ผม อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับ ถ้าพี่น้องมาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยทรายแล้วครับขาแบนเลี้ยวไป ทางขวามือแล้วเป็น สำนักสงฆ์ห้วยทรายนะครับ ถ้าเลี้ยวรถมาทางซ้ายมือแล้วเป็น ทางไปภูผาด่างนะครับ ทางภูผาด่างนะครับ เอาไปเบิ้งน้ำกันนะครับ ภูผาด่างต้องย่างขึ้นนะครับ เอารถไปจอด ไว้อยู่มีที่จอดรถอยู่นะครับ ตอนนี้ มาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาหลายคนหลายนะครับนี่ครับ น้ำมีเพราะป่ายังป่าพังเพราะอัคคี โปรดช่วยกันรักษาป่าโอ้นะครับเมื่อไฟไหม้ป่านะครับ โอ้ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมานะครับ3 คันรถกระบะ โอ้คณะท่องเที่ยวนะครับ เพิ่นพากันขึ้นมาผาด่าง โอ้ คุณหมอบอล มา วันนี้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเบื้องภูผาด่างครับ 3-4 ชุดนะครับ 4-5 ชุดแล้วครับ ตอนนี้คณะของพ่อใหญ่เหมยนะครับ กำลังจะเตรียมตัวเดินทาง ขึ้นไปนะครับ ด้วยเท้า ไปครับ วันนี้ลุงยูนนะครับลุงยูนคำเป็นผู้ พาเบิ้งพาชมนะครับ เพิ่นเป็นไกด์นำเที่ยววันนี้ลุงยูนเพิ่นเป็นไกด์ โอ้หัวหน้าเจ๋งเพิ่นย่างนำแท้ปานหูจักทาง
ประมาณ100 คน
ลุงยูนประมาณ100เนาะ
บายบาย นับดูแล้วนะนับดูแล้วนะมีใครไปด้วย สมาชิกเลยสิ
โอเคนี่ปวดขาแล้ว โอ้ยเพิ่งจะเริ่มต้น
คาดแต่ตัวนั้นน่ะ แม่เล็กมันขี้สมิงขี้แม่ขี้เผลอ
เออสวยตึงนายลอย
เตียงโง่
เอาพญาเหมย
เที่ยวด้วยกันครับเที่ยวด้วยกัน
สทสีทน มือพินนะครับ มือพินหอยวงศิลป์ผู้ไทยกันมา
แต่เช้าอยู่ด่านพอก
โอ้ยานขึ้นมาประมาณ100 เมตรก็เห็นกองหินนะครับ จะเขาเอ็ดไปเลยแบบเลย
คุณลูกชาติคุณลูกชาติ
เฮ้ย อยู่ดีมีแห้งปลอดภัย
พอย่างขึ้นมาฮอต200 เมตรนะประมาณ200 เมตรมีทางแยกนะครับ มีทางแยกไปซ้ายครับ มาทางขวา มาทางขวาอีกละ ทางลาเรียบกว่านะครับ มาทาง ซ้ายละ ทางมาสั้นนะครับ แล้วเต้นักท่องเที่ยวละ ย่างนะครับ ผม ขอมาทางเรียบกว่า นะครับ ไปนำไปนำลูกยุน ตอนนี้ย่างก็ฮอดประมาณ300 เมตร มาฮอดด่านพอกนะครับ นี่ครับ นี่คือ ด่านพอกนะครับ ด่านพอก เฮาละแพะ <coughs> เฮาละแวะพักผ่อน พักอยู่เด้อด่านพอกก่อนนะครับ โอ้ยเมื่อย ตอนนี้มาฮอดด่านพอกครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ วิวข้างล่างก็เป็นอำเภอวังยางนะครับนครพนม
รูปถูกขึ้นมาสิ
มัน
อากาศดีมันเลย
จิกใส่ตีนต้องจิก
ได้มาทุกคนนะ
เดี๋ยวขาลงมา
นี่คือบริเวณด่านพอกนะครับ
มันเลยเห็นภาพนี่ขาว
โอ้เจ้ากวางยับยับไปพุ่นละกระท่ายเลยนู่น ลงวิว
ใหญ่วาดใหญ่วาดเมื่อแห้งคันสมพัก เอา ใหญ่วาดครับมือคันสมพักเส้นอันดับหนึ่งของบ้านห้วยหีบนะครับ ตอนนี้เมื่อแห้ง โอ้ยย่างขึ้นมอพี่น้องเอ้ยเมื่อย
ตัวนี้ละมันตัวนี้ละ ตัวไปกับบืนก็นี้อยู่แล้ว ร้านไปถ่ายรูปมาเลยกู หมดละ
โอ้มาผู้ไปเห็นท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำในท่อนี้ต่อไปแต่ละลุงยุน
วัดห้วยทราย
โอ้ เอาน้ำไปวัดห้วยทรายนะครับ ตอนนี้เรากับย่างมาฮอด ย่างมาประมาณ500 กว่าเมตรนะครับ
แต่ว่าเช็ดนะครับโป้
เห็น ต
30 คนโอบครับแต่ว่าต้องต่อขึ้นไปอีกเป็นโอบเป็น
นมะม่วงป่าบ้านี่
เบอร์โอเบอร์ด้วยนะ
10 โอ้
โอเบอร์
นี่เบิกได้บ่
โอ้
ขอโชคขอลาภ
ต้นไม้ใหญ่นะครับ
เจิมเรียบร้อยได้นี่ลงห้องลงรักเองได้นี่
มะม่วงป่านะครับ อายุประกาศหลายร้อยหลายพันปีแล้วละนี่กับช่วยเติ้งเพิ่นมาประจำมาหาเฮ็ดเพิ่นเนาะ
มาหาเฮกกันมา
ต่อจาก กกม่วงป่ายักษ์ใหญ่กะ มาพอล้านน้ำซึมนะครับตอนนี้เขาว่า ดอนโง่ตะจัน
ถ้าลูกห้าบก็ได้ไปห้าได้นี่
นะครับ
นี่ต้องจ่ายได้ โอ้ยกันหัวคนหลายป่านี่ตัดคุกมันมา
นี่ครับเคาะโง่ตะจันเขา ห่างจากกกมงยักษ์มา ประมาณ100 เมตรนะครับ มันเลยมีคอกงัวของชาวบ้านเอามาขังไว้ช่วง ฤดูฝน
คุณลุงไพโรจน์
จุดพักที่2ครับอันนี้
เพิ่นละ ของ สมา
ในเวลาครับเดินทางต่อนะครับอีก1 กิโลกับ300 เมตรนะครับ
ตามพานจริงไปนะครับ
พลาดเฮ้ยพลาดได้
เป็นพานจริงนะครับตามพานจริงไป พานจริงตัวนั้นนะตามเพิ่นไปรถบะมี่หลง
โอ้มีสะพานข้าม2แผ่นระวังนะครับ เอ้ยอีกกิโลกว่าพี่น้องเอ้ยอดเอาอดเอาใหญ่วัดใหญ่วัดจบเจอ
ถ้าใครจะเซลไปนะ
ทางผ่านนะครับทางผ่านเห็น เห็ดแดงนะครับ
เฮ้ยใจวัดใจวัดมาเอาสารใจวัด
เห็นเห็ดแดงเอาใหญ่วัดใหญ่วัด
เอา
เห็ดแดงแกงเท่งนะครับ เอาได้กัน พี่น้องเอ้ยเมื่อยขนาด ย่างมา มาเจ้าจากคองโงตะจันนะครับ มาเห็นต้นไม้นะเพิ่นบด มีพระมาบดต้นไม้ไว้
นั้นมาน้ำลินแมว
นะครับเอาผ้าคลุมผ้าสบงมาห่อห่มไว้ ครับ มาฮอนี่กันพลพักอีกทีนึงนะครับ โอ้ยทีมนี้จะพักนะครับ พักอีกทีนึง เอาเมื่อไรครับ โอ้กลับแล้วเนาะเอา คณะหมอคุณหมอเต้าง่อยนะครับ
ต้องจะง่อยหินนะถ่ายแล้วมันบอกโอ้ใจกล้ามากเลยนะเอาทีมงานคุณหมอ
เปิดมือแล้ว โอ้คณะคุณหมอจากโรงพยาบาลเต้าง่อยนะครับเพิ่นกะ
โอ้
ลบกลับแล้วโอ
โหยัง้ว่าเสียงอยู่พี่เองนะ
นะคุณหมอหง
ทุกคนส่งเสียงไปก่อนไปเขาลงมามาทุกคนละขึ้นมา เสียงก็คือดังเลย
คณะคุณหมอจากโรงพยาบาลเต่างอยเพิ่นได้มาเยี่ยมชมภูผาด่างของชุมชนห้วยหีบเฮานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมชมโอเค ครับผม โอ้ยไม่พี่น้อง
บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยนะ บ๊ายบายเลยนะ บ๊ายบายเลย โอ้ยปู่ออกข่าวแล้ว
นี่บรรยากาศนะครับ ข้างทางย่าง แล้วตามทางย่างแล้วมี ผ้านะครับมีผ้าเหลืองของยาคู่นะครับมาโพมา มัดไว้ แล้วก็มีสลับกับ ผ้าแดงนะครับ นี่ผ้าสีแดง มัดตามทางเดิน อันนี้ที่ทางไป ทำนะครับทางขึ้นไปทำจะมี หน้าผานะตามลายทาง เป็นผาดิน ผาหินนะครับ นี่ทางขึ้นถ้ำนะครับ ทางขึ้นถ้ำโอ้ย โอ้แง่นี้นะครับ แง่หินนี้จะมีคนมาถ่ายรูป เอาแข้งเอาขาย่อนก็นาตยาน คงบนหน้าผานะครับ แล้วมีน้ำย้อยนะครับ น้ำตกน้ำย้อย ลงมา ให้มันน้ำฝนมันละตูนแล้วเนี่ย นะครับ น้ำหยาดลงมาที่หินนะครับ มันจะ เป็นหลุมแบบนี้นะครับ น้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อย หินมันยังกร่อน ตอนนี้มาฮอดแล้วนะครับ
ผมอยู่ตรงผาด่าง
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว สเติ้งให้เพื่อนเนาะ
ฮะโอ้เจ้าถวายเจ้าที่
โอ้
เจ้าที่เจ้าทำได้เจ้าเจ้าผ่าได้คนอยู่นี่
ครับ
ครับ เอา
เอาเป็นเพื่อนได้ถวายเพื่อนนี่นะ
ก็มีขมะก็หยา นะครับแล้วก็เราหนึ่งเป๊ก
อ๋อ
นะครับ ส่วนอาหารข้าวหวานนี้ก็แล้วแต่เฮาละจัดมาเพิ่น
อ๋อ
นะครับ แต่ ที่ขาดไม่ได้นะครับมีขมะ ยาสูบและก็เหล้าขาวแค่หนึ่งเป๊กครับ
อ๋อครับ ตอนนี้สตึงครับเยาวัดกำลัง
10 วิ 20
ขอขมานะครับ บูชา เจ้าที่เนี่ย
ทุกสถานที่นะครับ จะมีเจ้าที่เจ้าทางคือกันเมื่อชั่วโมงนะครับ
นักท่องเที่ยวที่มาก็สมควรนะครับ สมควรมาขอขมานะครับ เพื่อนมาฮอดแล้วก็มาขอขมาเพื่อน เพื่อนว่าเอ็ดยันโล่งเกินนั้นแนวนี้ห้าม
ได้อยู่ได้อยู่
มี มาไล่เนาะธูปเทียน
ครับ ดอกไม้เราก็หามานะครับ
นักท่องเที่ยวมีหูจักเนาะแบบนี้เนาะ
ครับนักท่องเที่ยว
เฉพาะเจ้าของพื้นที่ที่รู้พิธี ขอขมาขออะไร
ใต้ต่างหาก
สีพุงแต่ว่าบอกว่าขนม
อ่ะเจ้าที่เอ้ยคือมันมีน้ำตาเทียนเนี่ยเด้อ จุดถึงแล้วได้นี่มันมีน้ำตาเทียนจะคือเลยนี่ เออ โอ้มีขอกก็มีเฮ้ยโอ้น้องน้ำตาเทียนเนี่ยเออ
อันนี้ฟังน้องครับผมยาย
เป็นถืออันนี้น้ำเหรอ
โอ้อันนึงชุดอันนึงนะเออตึงชุดอะไรอย่างเงี้ยนะเอามาลงตาม
อ๋อติดตัว เอาตังค์เนี่ยอหลีนะ อ่ะ
ค่อยจ้า
เอาเรามาบัดนี้ ไม่ถุง นั่นละ อ้าวเจ้าปู่เจ้าผู้เจ้าผ่าได้ เจ้าทัพเจ้าที่ได้ลูกหลานพากันเดินทางมาขอชื่นชมบารมีได้ ก็เฮอมีโชคมีชัยมีเฮอมีอุบัติเหตุ เดินทางก็เฮอสุขภาพแข็งแรง
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงอ้าวขมะก็อย่าเด้อ ปู่เด้อ
กิน ปูกินปลานี่แหละ
มี
อันนี้ได้จะมาแล้ว
เจียว ข้าวเหนียว
มา
ไอ้ขึ้นประกาศพระมาเนี่ย อ้าวอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อโชคหมานที่นี่ได้
ครับหลังจากขอขมาเจ้าที่เพิ่นแล้วก็เดินทางต่อนะครับ
ขึ้นไปทำพระมันนี่
ไปไหว้พระนะครับ
ทำพระร่าง
ถ้ำผาด่างนะ
โอ้ เห็นไปจ้อยเห็น
นะตอนนี้นะครับเราพากันไป ไหว้พระนะครับไหว้พระอยู่ธรรมนะครับถ้ำผาด่างนะครับไปครับ
ทำ โอ้ปีนตรงไม้ขึ้นในนี่
ต้องถ่ายมุมนี้ติ้งไป
สูบอยู่ได้ถึงแล้ว
ความยาวของหน้าผานะครับ เกือบ1 กิโลนะครับ ประมาณ800 เมตรนะครับ ที่เพิ่นขึ้นมา ดูๆเพิ่นอันนั้น <coughs> ได้ กะเอาไว้ได้วัดไว้นะครับ ประมาณ800 เมตร ความยาวของหน้าผา ตอนนี้ก็ฮอดแล้วครับ
ทำเวนนี้เนาะ
ทำพระแล้วครับฮอดแล้ว โอ้ครับมาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วนะครับนี่ก็ทำ พระพุทธรูปเคยมีพระมา แวะมาพักนะครับแวะมาพักแล้วก็มาเช่าอยู่ตรงนี้ชั่วคราวนะครับ แล้วมีจงกรมนำ
คนละว่าผาเด้นะผานะผาหน้า นั่นแหละนี่ทำตัวนั้นแห้งอะไรท่านั้นแห้ง
ทำคือกัน
ว่านี้ทำตัวนั้นแห้งเลิกแห้งเป็นแต่
ว่าเรา
แกสลักไหมตั้งแต่
นี่ครับพระนะครับ นี่พระ
ผาหน้าคือแก
แกะสลักนะครับแกะ
ลูกไม้มียิงนอนอยู่เนื้อ
พระนี่แกะเอาเนาะลุงยูเนาะพระนี่แกะเอาเนาะ
เอากราบพระแล้วเดี๋ยว
พระนี่แกะเอา
ครับ ทุกท่านที่มา ไหว้พระ ถ้ำผาด่างนะครับ ตัวองค์พระถ้ำผาด่างนะครับ สร้างเมื่อปีพศ 2562 นะครับ แล้วเสร็จปี 2564 ใช้เวลาสร้างอยู่ 3 ปีนะครับ โดย พระ ฉายาจริงผมไม่ทราบนะครับ ทราบแต่ว่า นาม ชื่อดินเล่านะครับก็คือพระจอกนะครับ ปัจจุบันนี้พระจอกขึ้นจำพรรษาอยู่วัดเหนือสกลนครนะครับ พระองค์นี้นะครับ เป็นพระ สร้างมาจากหินนะครับ แต่รูปทรงมาจากอินเดียนะครับรูปทรงจะเป็นพระทางอินเดีย แล้วก็ได้ทำการ พุทธาภิเษกเรียบร้อยนะครับ โดย มีเกจิอาจารย์
นางรำผู้ไทย
ที่มา พุทธาภิเษกนะครับ สาบาน3 คืนนะครับ จะสังเกตนะครับ พระอยู่ที่ถ้ำผาด่างจะเป็นพระที่มีหัวใจนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นพระที่มีหัวใจนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากขอโชคขอลาภนะครับ ท่านก็จะให้
เอาฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามของผาด่างก็เป็นผานางนะครับ
ประวัติตลีนี่ล่ะเห็น
ฝั่งตรงข้ามกันนะครับผานางนี่นะครับ โบราณเป็นผาห้องผานาง ประจักษ์ประวัติความเป็นมาแบบเลยนะครับ มันห้องมากระรุ่น ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับห้องผานางนะครับ ตรงข้ามกับผาด่าง
เรื่องไหน
เขามาโคตร ตายแล้ววะ
เอาจะทำ มีใหญ่
แกะซื้อ
ไปโรยไปได้ไหมจะติ้งถ่ายแล้วนะรัดวิดีโอ
อ๋อเราวิดีโอบอก
เขาเอาหนึ่งห้าหกหนึ่ง
เอามากระตูเพื่อตูมันเนาะเห็น เอามานั่งนี่ประวัติ45อันใหญ่ ไปเห็นอยู่คุณประวัติ42เห็นมาเพื่อน
ครับหลังจากไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เดินทางต่อนะครับ เดินทางไปต่อ
มาเยอะ
ลุงยนต์ ไปทางเลยตอนนี้ของห้องว่าพี่เหรอ ขึ้นเทิงบ่ตัวนี้ โอ้ขึ้นเทิงนะครับ ขึ้นเทิง ขึ้นเทิงด่าน
ขึ้นหลังหน้าผาพุ่น
ขึ้นหลังหน้าผานะครับ ทางนี้มันสั้นกว่า
ใช่ไปเลยนี่
ครับ
เพลงไม่งามนะ